สวัสดีอีกครั้งครับ <coughs> มาดู น้ำพลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ นี่ครับโอ้ไหลดีมากเลยครับที่ผม นะครับ มีที่อาบน้ำส่วนตัวนะครับนี่ ไหลตลอดเลยโอ้ดีมากเลยตอนแรกผมนึกว่ามันไม่ไหลนะครับพอมาเปิดก๊อกดูแล้วรู้สึก เยี่ยมจริงๆเลยนะครับ ได้ที่อาบน้ำอยู่ในป่ายัง แบบนี้เลยนะครับนี่ ในป่าก็มีน้ำประปาไหลตลอด นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับล้นก็ไหลลงในบ่อนะครับลงในสระนะครับ เดี๋ยวตาม ท่อนี้ไปดูว่านะครับ พลังงานแสงอาทิตย์ของเรามีกี่แผงนะครับไปดูกัน ครับ ตามไป แดดก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับแต่ว่า น้ำออกแต่เช้าเลยครับไม่รู้ว่า เป็น แผงอะไรนะครับไปดูกันกี่แผง นะครับนี่นะครับ ท่อก็อยู่ที่ประมาณ4 นิ้วนะครับ นี่ครับไปดูแผงกัน ว่า นี่ครับแผง กี่แผงเนาะนี่2แผงใหญ่นะครับกี่วัตต์ เดี๋ยวไปชมดูว่ากี่วัตต์นะครับเป็นแผงอะไร ผมก็ไม่ค่อยทราบเหมือนกันว่า เขาเรียกยังไงอะไรยังไงนะครับ นี่ครับ กี่วัตต์ครับ340นะครับ340SSP 340-24N นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาเรียกเป็นยังไง นี่ครับ โอ้น้ำออกดีจริงๆเลยครับ สองแผงนี่น้ำออกตลอดนะครับดูน้ำในบ่อนะครับ ที่เนินนะครับนี่ที่ตรงนี้นะครับ แต่น้ำนี่เต็มบ่อเลย ชมครับนี่แผงสองแผงครับ เดี๋ยวผมมีโอกาสก็จะไปติดตั้งบ้างนะครับ ราคาไม่รู้ไม่ทราบว่า ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว ยังไม่ได้สอบถามเจ้าของนะครับ นี่ครับ ก๊อกที่เปิด ลงบ่อนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดดูนะ นี่ครับ โอ้น้ำออกดีมากเลยครับ นี่ครับจะไหลลงทั้งวันแบบนี้นะครับ สบายเลย น้ำก็ไม่แห้งในบ่อนะครับ ท่านใดที่นะครับ มีที่น้อยนะครับ ถ้าเจาะบ่อบาดาลได้แบบนี้เนี่ย ดีมากเลยนะครับสำหรับที่ แบบ ไม่ต้องขุดสระใหญ่นะครับ ขุดสระเล็กๆก็ได้นะครับ แต่ พื้นที่ถ้าผมแนะนำนะครับ พื้นที่อยู่ที่3 ไร่นะครับ2 ไร่ 1 ไร่นะครับ จะเจาะบ่อบาดาลนะครับ แล้วก็ สูบมาใส่ในบ่อพักน้ำแบบนี้นะครับ จะเป็นการดีที่สุดเลยนะครับ ประหยัดพื้นที่แล้วก็ได้พื้นที่นะครับปลูก ต้นไม้ได้เยอะกว่าการขุดสระ นะครับสำหรับที่น้อยนะครับ แนะนำนะครับ แต่ว่าที่กว้างที่ใหญ่ก็ขุดสระ ดีนะครับ ขุดสระ ที่เล็กๆก็เราก็ นะครับ เจาะบาดาลดีกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่เปลืองพื้นที่เนาะ สำหรับที่กว้างๆก็ถ้าเจาะบาดาลคงจะใช้ไม่พอนะครับ ต้องขุดสระนะครับ ขุดสระอย่างเดียว ขุดสระลึกๆเลย นี่ครับน้ำใสมากนะครับ โอ้สุดยอดเลย เมื่อกี้ผมไปเปิดท่อฝั่งนู้นแล้วทางนี้ก็ไม่ไหลมาแล้วนะครับ เพราะว่าเต็มแล้วเปิดใส่ทางนู้นเลย นะครับ เป็นที่อาบน้ำของผมตอนเย็นนะครับ พอดีตอนแรกมานึกว่าน้ำไม่ไหล นะครับ เพราะว่าท่อตรงนี้ก็ น้ำเป็นสีดำนะครับในท่อผมก็เลยลองล้างดูเปิด ก๊อกดูแล้วก็ล้างออกทำเป็นที่อาบน้ำส่วนตัวเลยทีนี้สบายเลยอยู่ในป่าแต่มีน้ำประปาใช้ สุดยอดจริงๆครับ โอเคครับ มีสิ่งดีๆเอามาให้ชมและเป็นเอาไปเป็นแนวคิดนะครับ ครับผมสวัสดีเช้านี้สวัสดีครับ